เปิดมาฉากแรก ผู้กำกับก็เล่นกูแล้วครับท่านผู้ชม ภาพตัดมาที่กลางทะเล มีลุงคนหนึงตะเกียกตะกายขึ้นเรือมา สภาพดูไม่ได้ แกเงยหน้ามองฟ้า แล้วจู่ๆพ่าง มีเด็กนักเรียนหญิงร่วงลงมาจากสวรรค์เฉยเลยครับ สังเกตที่หัวน้องนะ มีมงกุฎดอกกุหลาบสวมอยู่ด้วย ฉากนี้ไม่ใช่หนังแฟนตาซีนะ แต่มันคือ symbolic หรือสัญลักษณ์ที่จะเฉลยจุดจบของเรื่องทั้งหมดจำภาพนี้ไว้ให้ดีครับ เพราะนี่คือจุดเริ่มต้นของความเงียบที่กำลังจะกรีดร้อง ตัดภาพมาที่ location หลักของเรา โรงเรียนหญิงล้วนที่ดูยังไงก็เหมือนบ้านผีสิงมากกว่าโรงเรียน สภาพตึกคือยับเยินจากสึนามิปีก่อน หลังคารั่วชนิดที่ว่าฝนตกทีต้องเอาถังมารองกันทั้งโรงเรียน บรรยากาศโคตรอึมครึม เปียกแฉะ และชวนหดหู่สุดๆ เหมือนเป็นลางบอกเหตุว่าสถานที่แห่งนี้แหละครับ ที่กำลังจะเกิดเรื่องราวเน่าเฟะยิ่งกว่ารอยร้าวบนเพดานซะอีก มาดูความเหลื่อมล้ำกันบ้าง ป้าคนนี้คือลี่หา แม่บ้านภารโรงแม่ของนางเอกเราครับ แกพยายามจะเดินไปคุยกับผอเรื่องปัญหาของลูก แต่ดูอีตาผอใส่สูทคนนี้สิครับ เมินครับทำเป็นยุ่งสั่งงานช่างซ่อมหลังคา เอานี่รั่วตรงนั้นซึม คือหลังคาโรงเรียนแกห่วงแทบตาย แต่หัวใจคนเป็นแม่ที่มาร้องขอความช่วยเหลือ แกกลับมองไม่เห็น นี่แหละครับ ความเจ็บปวดของคนจนที่มีเสียง แต่ไม่มีใครได้ยิน
และนี่คือโฉมหน้าของนางมารร้ายในคราบนักเรียนดีเด่น แองจี้ ลูกสาวสุดที่รักของผออดูนางตีกลองสิครับ หัวเอาเอาอย่างกับโกรธใครมาเป็นชาติ สายตาแบบนี้ไม่ได้อินกับดนตรีนะ แต่มันคือสายตาของนักล่าที่กำลังคึกคะนอง เตรียมจะออกไปขย้ำเหยื่อ เสียงกลองที่ดังสนั่นเนี่ย มันเหมือนเสียงเตือนภัยว่าหายนะกำลังจะมาเยือนใครสักคนในโรงเรียนนี้แล้ว คุณพระ ฉากนี้ผมเห็นแล้วกำหมัดเลยครับ น้องอี้ถงนางเอกของเราที่เป็นใบ้โดนพวกแก๊งนรกจับทากาวแปะติดกับกำแพง ฟังไม่ผิดครับ เอาตัวคนเป็นๆทากาวติดผนังเลย น้องขยับไม่ได้ ร้องก็ไม่ได้ เพราะปากโดนปิดไว้ คือจิตใจพวกมึงทำด้วยอะไรวะครับเนี่ย นี่ไม่ใช่การแกล้งเด็กๆแล้ว นี่มันคือการทารุณกรรมชัดๆ ยังครับ ความเลวยังไม่จบแค่นั้น อีพวกแก๊งบูลลี่นี่มันโรคจิตเข้าขั้น เอาแปรงทาสียัดปากน้อง แล้วเอาด้ามแปรงกระทุ้งท้อง จึกจึกจึกเข้าไป ทั้งเจ็บทั้งจุก ที่พีคคือมีรอพอพอเดินผ่านมาเห็นนะ แต่เดินหนีครับ เพราะรู้ว่านี่คือลูกผอบอแตะต้องไม่ได้ สังคมโรงเรียนนี้มันเน่าเฟะจนหนอนขึ้นแล้วครับ น้องอี้ถงทำได้แค่น้ำตาไหลพราก ร้องขอชีวิตในความเงียบ โคตรเศร้า
ฉากนี้เตรียมทิชชู่เลยครับ เมลลี่หามาเจอลูกสภาพนี้ หัวใจสลายยับเยิน พยายามจะเอาน้ำเช็ดกาวออก แต่มันแห้งแข็งติดหนังหัวไปแล้ว สุดท้ายแม่ต้องกลั้นใจหยิบกรรไกรมา ชับ ตัดผมลูกทิ้งแหว่งๆ เพื่อช่วยลูกออกมา นาทีที่สองแม่ลูกกอดกันร้องไห้ มันบอกทุกอย่างเลยว่า พวกเขาเป็นแค่คนตัวเล็กๆ ที่ไม่มีทางสู้กับอำนาจมืดในโรงเรียนนี้ได้เลย
ตัดมาที่คืนเกิดเหตุ ณ ปราสาทหลังโรงเรียน แหล่งมั่วสุมของแก๊งนางฟ้าซาตาน คืนนี้พวกนางมากัน สาม คน ขาดหัวโจกอย่างแองจี้ ที่รอดตัวไปเพราะโดนพ่อลากกลับบ้าน ดวงดีชิบเป๋ง อีก สาม คนที่เหลือก็เปรี้ยวตีนครับ นั่งสูบบุหรี่ เผานุกกระดาษที่ขโมยมาจากอีถง หัวเราะคิกคักนินทาเหยื่ออย่างสนุกปาก หารู้ไม่ว่าความตายมายืนรออยู่หน้าประตูแล้ว ทันใดนั้น เปรี้ยง ฟ้าผ่าลงมา แสงแวบเดียวทำเอาพวกนางกรี๊ดแตก เพราะตรงหน้าประตูไม่ได้มีแค่ความมืดครับ แต่มีไอ้โม่งชุดกันฝน ยืนถือค้อนปอนอันเท่าควายจ้องพวกนางอยู่ ฉากนี้ขนลุกซู่เลยครับ จากที่นั่งเมาส์กันสนุกสนุกๆกลายเป็นหนัง horror ทันที ไม่มีการพูดพร่ำทำเพลง พี่แกง้างค้อนเตรียมหวดแล้วครับ แล้วมหกรรมเชือดก็เริ่มขึ้น โป้ง ฟาดเข้าเต็มหน้า เพื่อนคนหนึ่งสติแตก ตัดสินใจกระโดดหนีตายจากชั้นสองลงไปดื้อๆ ตุบ สรุปขาหักวิ่งต่อไม่ได้ ส่วนอีกคนพยายามวิ่งหนีแต่สะดุดบันไดผุๆล้มลงไป ก็เรียบร้อยสิครับ โดนพี่เสื้อกันฝนตามมาซ้ำแบบ double tap บอกเลยว่าฉากนี้โหดดิบเถื่อน ใครจิตอ่อนปิดตาได้เลยครับ แต่สำหรับผมสะใจว่ะ ดูสภาพน้องคนนี้ครับ ขาหักกระดูกโผล่แต่ใจยังสู้ พยายามตะเกียกตะกายหยิบมือถือโทรหาตำรวจ ฮัลโหลคะ ช่วยด้วย แต่ช้าไปครับต่อย เงาทะมึนของพี่เสื้อกันฝนมายืนค้ำหัวแล้ว วินาทีที่นางเงยหน้าขึ้นไป มัว จบข่าว มือถือร่วงลงโคลน หน้าจอดับวูบ เป็นการยืนยันว่าคืนนี้ไม่มีใครรอดออกไปหายใจแน่นอน ตัดอารมณ์มาที่ดาดฟ้าบ้านนางเอก ดูเหมือนจะชิลนะ แม่ลูกเก็บส้มจี๊ดกันกระหนุงกระหนิง แต่เดี๋ยวก่อน สังเกตมุมกล้องดีๆครับ มันมีเส้น grid มีการซูมเข้าซูมออก นี่ไม่ใช่กล้องหนังปกติ แต่มันคือสายตาของไอ้โรคจิตที่แอบส่องพวกเธออยู่ ใครวะ มาแอบถ่ายแม่บ้านกับลูกสาวใบ้ทำไม หรือว่าไอ้ฆาตกรมันตามมาถึงบ้านแล้ว หลอนจัด เช้าวันจันทร์ที่สดใส กับผีสิครับ โต๊ะเรียนว่างเปล่าไป สาม ตัว แก๊งนางฟ้าหายเรียบ ครูเช็คชื่อ จิงซู เสี่ยวฉิง เงียบกริบ ทั้งห้องเริ่มลือกันหึงว่าพวกนางหนีไปเที่ยว หรือโดนอุ้ม มีแค่แองจี้ตัวแม่ของเราที่นั่งหน้าเชิดอยู่คนเดียว แต่ดูดีๆนะครับ มือมือนางสั่นนะ เหมือนรู้อะไรบางอย่างแต่พูดไม่ได้ หรือว่านางรู้ชะตากรรมเพื่อนแล้ว หัวอกคนเป็นแม่ครับทำได้ทุกอย่างเพื่อลูก ลี่หาหอบส้มจี๊ดที่ปลูกเองมาฝากครูทั้งโรงเรียน เดินแจกยิ้มหวาน ชงชาบริการทุกระดับประทับใจ ทั้งหมดนี้เพื่อจะขอร้องให้ครูช่วยย้ายอี้ถงไปห้องเด็กพิเศษ จะได้หนีพวกแก๊งบูลลี่ ดูแล้วจุกอกครับ คนจนต้องใช้ความนอบน้อมเข้าแลก ส่วนคนรวยใช้เงินฟาด โลกมันไม่แฟร์จริง ๆ ว่ะ แล้วก็มาถึงบอสใหญ่ผอโรงเรียน นั่งจิบชาส้มจี๊ดของแม่สบายใจเฉิบ แต่พอลี่หาอ้าปากขอร้องเรื่องย้ายลูกปุ๊บ ตัดบทปั๊บ โอ้ยคุณแม่ เรื่องเล็กน้อย เด็กมันก็เล่นกัน ลูกผมก็อยู่ห้องนั้นไม่เห็นบ่นแหม ก็ลูกมึงเป็นคนแกล้งเขาไงไอ้แก่
ดูการวางก้ามของมันครับ น่าเอารองเท้าแตะฟาดหน้าสักที สรุปคือไม่ช่วยครับ
ตำรวจมาแล้วจ้า ขอแนะนำคู่หูพี่ไต่สายเก่าหน้าดุ กับน้องอ้วนสายฮาพาเครียด ทั้งคู่ลงพื้นที่ปราสาทร้าง บรรยากาศวังเวงชิบหาย พี่ไต่แกเซนส์แรง บอกว่ากลิ่นทะแม่งๆ มันไม่ใช่แค่เด็กหนีออกจากบ้านแน่ๆ ส่วนน้องอ้วนเดินสะดุดนั่นนี่ตลอด แต่เดี๋ยวรอดูครับ คู่หูคู่นี้แหละ ที่จะมาไขคดีที่มืดมนยิ่งกว่าอนาคตผม ตาดีได้ตาร้ายเสีย น้องอ้วนไปเจอบางอย่างที่พื้น มันคือนกพับกระดาษครับ เปียกจนยุ่ยหมดแล้ว คนอื่นคงมองเป็นขยะ แต่สำหรับตำรวจนี่คือหลักฐานชิ้นสำคัญ ใครมาพับนกเล่นในที่รกร้างแบบนี้ แล้วนกกระดาษพวกนี้มันคุ้นๆเหมือนของใครบางคนไหมนะ ติ๊กตอกติ๊กตอกเฉลยเลยละกัน ของน้องอีถงไงครับ สวยแล้วลูกสาวแม่ อีถงโดนเรียกเข้าห้องเย็นครับ ตำรวจรุมถาม วันนั้นหนูอยู่ไหน เห็นเพื่อนไหม น้องตอบไม่ได้เพราะเป็นใบ้ เลยเขียนใส่กระดาษว่าไม่รู้ สั่นๆ จบข่าว แต่ดูตาของน้องสิครับ ลอกแลกไปมา มือไม้สั่นยิกยิกๆคือคนดูอย่างเรารู้เลยว่า น้องตอแหลครับท่านผู้ชม น้องรู้อะไรแน่ๆ แต่ที่ไม่พูดเพราะกลัว หรือเพราะสะใจกันแน่
มาดู skill การแสดงระดับออสการ์ของแองจี้บ้าง นางงัดใบรับรองแพทย์มาชูตำรวจ หนูป่วยค่ะ ปวดหัวตัวร้อนเลยรีบกลับบ้าน ถุย เมื่อกี้กูยังเห็นมึงตีกลองปังๆอยู่เลย แต่ตำรวจทำอะไรไม่ได้ครับ หลักฐานมันแน่น พ่อนางก็ใหญ่คับฟ้า สรุปคือนางรอดตัวไปแบบลอยนวล ทิ้งเพื่อนให้ตายฟรีๆ ร้ายตัวแม่จริงๆยายคนนี้ ตัดจบช่วงนี้ด้วยซีนฮิวใจกันหน่อย ในที่สุดความพยายามของแม่ก็เป็นผล อีถงได้ย้ายมาห้องเด็กพิเศษแล้วครับ บรรยากาศคนละโลกเลย เพื่อนๆที่นี่น่ารักมาก ไม่มีใครบูลลี่ใคร เพราะทุกคนต่างก็มีบาดแผลเหมือนกัน น้องเริ่มยิ้มได้แล้ว แต่อย่าเพิ่งวางใจครับ เพราะในหนังแนวนี้ความสุขมักจะเป็นแค่ช่วงพักโฆษณา ก่อนที่ความชิบหายและลอกใหม่จะถาโถมเข้ามา กำลังจะ feel good อยู่แล้วเชียว จู่ๆนกพิราบก็บินชนกระจก ปั้ง เลือดสาดเต็มบานหน้าต่าง ฉากนี้ไม่ใช่แค่ตกใจนะ แต่ดูปฏิกิริยาของน้องอีถงครับ น้องไม่ได้กรี๊ดแต่น้องคว้ากรรไกรขึ้นมาทำลายรูปวาดตัวเอง แล้วซ่อนกรรไกรไว้เหมือนคนมีความผิด เฮ้ย น้องกลัวอะไร หรือกรรไกรเล่มนี้มันจะมีความหมายแฝงอะไรบางอย่าง บอกเลยว่าซีนนี้มีกลิ่นตุ่ๆครับ
โคตรเจ็บปวดเลยครับฉากนี้ แม่ของเด็กที่หายไปมายืนแจกใบปลิวหน้าโรงเรียน แต่ดูสิ่งที่คนทำกับแกสิครับรปภไล่ตะเพิด เด็กนักเรียนเดินชนแล้วเมินใส่ เหมือนแกเป็นอากาศธาตุมีแค่ป้าลี่หาของเรานี่แหละ ที่รับใบปลิวไว้ เพราะหัวอกคนเป็นแม่เหมือนกัน มันสะท้อนเลยว่าในโรงเรียนไฮโซแห่งนี้ ถ้าคุณไม่มีเงินไม่มีอำนาจ ชีวิตคุณก็ไม่มีค่าอะไรเลยครับ ลี่หาแวะซื้อของเข้าบ้าน แต่สังเกตมุมกล้องนะครับ มันถ่ายผ่าน ซี ซี ที วี ตลอดเวลา เหมือนผู้กำกับจะบอกใบ้ว่าความลับไม่มีในโลกไม่ได้ แถมเจ้าของร้านยังทักเรื่องสามีส่งของมาให้อีก ลี่หาก็ยิ้มแห้งๆรับมุกไป จุดนี้แหละครับที่น่าสงสัย สามีส่งของมาจริงหรอ หรือป้าแกมโนสร้าง story ขึ้นมาเอง จดไว้เลยครับ จุดนี้สำคัญ งานเข้าแล้วครับ ใจฝูช่างซ่อมโรงเรียนหน้าโหด ย้ายเข้ามาอยู่หอเดียวกับลี่หา แล้วห้องอยู่ไหนรู้ไหม อยู่ตึกเดียวกันเลยจ้า จังหวะเดินสวนกันนี่ขนลุกซู่ สายตาพี่แกดูอำมหิตชอบกล เหมือนหมาป่าที่ย้ายเข้ามาอยู่ในเล้าไก่ ลี่หาก็ดูระแวงระแวงนะ แต่หารู้ไหมว่าความหายนะได้มาเคาะประตูหน้าบ้านแล้ว สภาพห้องคือดูไม่ได้ เพดานรั่ว น้ำหยดติ๋งติ๋งๆเหมือนชีวิตป้าแกตอนนี้เลยครับ แต่ที่พีคคือกล่องทองม้วนบนโต๊ะ ป้าบอกลูกว่าพ่อส่งมาให้ ตัดภาพมาที่ความจริง ป้าแกซื้อมาเองครับ สร้างภาพว่าครอบครัวอบอุ่น สามียังรัก ทั้งที่ความจริงมันขมขื่นยิ่งกว่าบอระเพ็ดทำไมต้องโกหกลูกขนาดนั้น ป้าแกกำลังปกปิดความจริงอะไรอยู่กันแน่ ฉากนี้สอนให้รู้ว่าอย่าไปนั่งรอรถที่เปลี่ยวๆคนเดียว อีถงดัวซวย นั่งอยู่ดีๆ รถตู้ปริศนาก็มาจอดเอียด คนร้ายพุ่งลงมาลากตัวน้องขึ้นรถไปเลย น้องพยายามดิ้น พยายามร้อง แต่ไม่มีเสียง โคตรน่าสงสาร ใครเป็นคนจับ ไอ้โรคจิตแอบถ่าย หรือใจฝูหรือพวกแก๊งบูลลี่ที่เหลือ เดาทางไม่ถูกเลยครับ จังหวะนี้ ตัดมาเช้าวันงานโรงเรียน ทุกคนวุ่นวายจัดฉากสร้างภาพกันสุดฤทธิ์ผออก็หน้าบานรับแขก ลี่หาก็ยังคงคอนเซปต์แม่บ้านผู้แสนดี เอาส้มมาแจกครูฟาง โดยหารู้ไม่ว่าลูกสาวตัวเองหายตัวไปแล้ว บรรยากาศมันเหมือนคลื่นลมสงบก่อนพายุจะเข้าครับ ทุกคนยิ้มแย้ม แต่หารู้ไม่ว่าอีกไม่กี่วินาทีข้างหน้า นรกจะแตกกลางโรงยิม และแล้ววินาทีที่พีคที่สุดก็มาถึง ผออดึงเชือกเปิดป้ายฟึบกระดาษโปรยปลายสวยงาม แต่สิ่งที่ร่วงลงมาด้วยคือศพลูกสาวตัวเองครับ แองจี้ห้อยต่องแต่งกลางเวที oh my god จากงานบุญกลายเป็นงานศพในเสี้ยววินาที เด็กกรี๊ดแตกกระเจิง ผออยืนช็อกตาฟัง ใครมันช่างกล้าทำขนาดนี้วะ นี่มันการประกาศสงครามชัดๆ ในความโกลาหล ลี่หาไม่ได้สนใจศพบนเวทีเลยครับ สิ่งเดียวที่เธอสนคือ ลูกกูอยู่ไหน เธอมองไปที่เก้าอี้อีถง ว่างเปล่า ชิบหายแล้ว แม่สติแตกวิ่งแหวกคนอย่างกับหนังซอมบี้ตะโกนเรียกหาลูกในใจ ภาพตัดไปมาเร็วๆ ให้เห็นความพารานอยของแม่ นาทีนี้ต่อให้ต้องพลิกแผ่นดินหาก็ต้องทำครับ เพราะสัญชาตญาณบอกว่าลูกเธอกำลังตกอยู่ในอันตราย ลี่หาพุ่งกลับมาที่หอพัก สัญชาตญาณนักสืบทำงาน เธอเดินแกะรอยมาจนถึงหน้าห้องใจฝู แล้วเจอแจ็คพอต นาฬิกาของอีถงตกอยู่หน้าห้อง แถมที่ผนังมีรอยเล็บขูดเป็นทางยาว เหมือนคนโดนลากแล้วพยายามขัดขืน ชัดเลยครับ ไอ้ช่างซ่อมหน้าโหดข้างห้องนี่แหละคือคนร้าย หลักฐานคาตาขนาดนี้ แม่ลี่หาจะทำยังไงต่อ จะแจ้งตำรวจหรือจะบวกเอง เดือดแน่ครับ โอ้โห แม่เจ้าโว้ย ลี่หาเปิดโหมด Mission Impossible แล้วครับ นางตัดสินใจปีนระเบียงข้ามห้องท่ามกลางพายุฝน ก้าวพลาดนิดเดียวคือลงไปคุยกับรากมะม่วงข้างล่างนะนั่น จังหวะลื่น พรืด ใจผมหล่นไปอยู่ตาตุ่ม มือโดนน็อตบาดเลือดสาด แต่นางไม่สนครับ ความรักลูกมันยิ่งใหญ่จริง ๆ เจ็บแค่ไหนก็ต้องไปต่อ ใครบอกมนุษย์ป้าไม่มีพิษสง คิดใหม่ได้เลย เข้ามาในถ้ำเสือแล้วครับ สภาพห้องใจฝูนี่มันสนามมวยชัดๆ กระจกแตกเชือกหล่นเกลื่อน ร่องรอยการต่อสู้เพียบ ลี่หาหรือหาลูกสาวแทบพลิกแผ่นดิน แต่ว่างเปล่าครับ ไม่มีแม้แต่เงา ยิ่งค้นยิ่งเจอแต่ความสิ้นหวัง จังหวะนี้คนดูอย่างเราเริ่มมโนแล้วครับว่า หรือน้องอี้ถงจะโดนหั่นศพไปแล้ววะ หลอนจัด งานงอก เจ้าของห้องกลับมาเฉย ลี่หาพุ่งเหลาเข้าไปซ่อนใต้เตียงด่วนๆ ฉากนี้คลาสสิกแต่ลุ้นฉี่เหนียวตลอด ใจฝูทำกุญแจตกแล้วก้มลงเก็บ หน้าพี่แกห่างจากหน้าป้าลี่หาแค่เส้นยาแดงผ่าแปด กลั้นหันใจกันทั้งโรงหนังครับ ถ้าพี่แกก้มต่ำกว่านี้อีกนิดเดียวป้าลี่หาได้กลายเป็นศพเฝ้าใต้เตียงแน่นอน
และผู้ช่วยชีวิต เอ็ม วี พี ของเราก็คือ ป้าเจ้าของหอ มาเคาะประตูได้ถูกจังหวะนรกมากพ่อหนุ่มไปขับรถให้ป้าหน่อย ใจฝูเซ็งเป็ด แต่ก็ต้องไป ลี่หารอดตายหวุดหวิดครับพี่น้อง แต่ประเด็นคือ ใจฝูกำลังจะไปที่มูลนิธินี่สิ มันต้องมีอะไรซ่อนอยู่ที่นั่นแน่ๆ สัญชาตญาณนักสืบของแม่ทำงานทันที ตัดมาที่ฝั่งตำรวจ พี่ไต่โชว์ skill ไล่ล่า จับไอ้หนุ่มเสื้อฮู้ดกลางสายฝนได้สำเร็จ นึกเป็นฆาตกรที่ไหนได้เป็นแค่ไอ้โรคจิตถ้ำมองครับ แต่มันไม่ใช่โรคจิตธรรมดา เพราะในกล้องมันมีหลักฐานเด็ดที่ทำเอาตำรวจถึงกับอึ้งกิมกี มันถ่ายอะไรไว้ เดี๋ยวรู้เลย พีคจัด คลิปในกล้องมันฟ้องว่า แม่ลี่หาผู้แสนดี แท้จริงแล้วคือแม่มดครับ นางเฆี่ยนตีลูกสาวตัวเองแบบไม่ยั้งมือ อีถงคลานหนีหัวซุกหัวซุน ตำรวจเห็นแล้วช็อก ตกลงป้าแกเป็นเหยื่อหรือเป็นคนร้ายกันแน่ หรือที่ลูกหายไป เพราะหนีแม่ตัวเอง หนังเล่นกับความรู้สึกคนดูได้เจ็บแสบมากครับ
แม่ไม่สนกฎหมายแล้วจ้ะ ลี่หารู้พิกัดเป้าหมายคือมูลนิธิ นางเล่นบท จี ที เอ ขโมยรถครูขับซิ่งฝ่าสายฝนไปเลย นาทีนี้ใครขวางแม่ชนแหลก ความกลัวไม่มี มีแต่ความบ้าบิ่น ลี่หาเดาออกแล้วว่าใจฝูต้องเอาลูกนางไปซ่อนที่นั่นแน่ๆ เหยียบมิดไมค์ครับแม่ บรรยากาศในรถตู้นี่มาคุสุดๆ ป้าสวีพยายามชวนคุย แต่พี่ใจฝูแกนั่งหน้าตึงเป็นตูด พีคสุดคือวิทยุดันประกาศข่าวด่วน ล่าตัวนายหลินใจฝูผู้ต้องสงสัยฆ่าคน โป๊ะแตก ป้าสวีหน้าซีดเป็นไก่ต้ม รู้ตัวแล้วว่ากำลังนั่งรถไปกับฆาตกร จะลงก็ไม่ได้ จะร้องก็กลัวโดนเชือด โอ้ยป้าจะรอดถึงมูลนิธิไหมเนี่ย ลี่หามาถึงสวนหลังมูลนิธิ เห็นหมาคุ้ยดินอยู่ สังหรณ์ใจไม่ดี รีบเอามือขุดขุดขุด แล้วก็เจอแจ็คพอตครับ ศพแก๊งนางฟ้าสามคนนอนอืดรวมกันเป็นหลุมศพหมู่ ภาพโคตรสยอง ลี่หาดูหน้าศพทีละคน ไม่ใช่ ไม่ใช่ และไม่ใช่ อีถงไม่ได้อยู่ที่นี่ มันเป็นความรู้สึกที่บอกไม่ถูกครับ โล่งใจที่ลูกไม่ตาย แต่ก็สยองกับสิ่งที่เห็นตรงหน้า
หนังพาเราย้อนเวลากลับไปดูต้นตอของปีศาจครับ ก่อนจะเป็นฆาตกรเสื้อกันฝน ใจฝูคือคุณพ่อเลี้ยงเดี่ยวที่รักลูกสาวหุยจุนยิ่งกว่าแก้วตาดวงใจ ลูกเป็นเด็กพิเศษที่จิตใจดีมาก โทรมาฟ้องพ่อเรื่องนกเจ็บ พ่อก็โอ๋ลูกสุดๆ ดูแล้วน้ำตาจะไหลครับ โลกใบนี้มันโหดร้ายเกินไปสำหรับคนดีๆ อย่างพวกเขาจริง ๆ ย้อนกลับไปดูความอำมหิตของแก๊งนางฟ้าครับ นี่คือสิ่งที่หุยจุนโดนกระทำมงกุฎดอกกุหลาบฟังดูสวยงามนะ แต่พวกมันเอาหนามกุหลาบจริง ๆ กดลงไปที่หัวน้อง เลือดอาบหน้าเลยครับ น้องร้องไห้แทบขาดใจ แต่พวกแองจี้กลับหัวเราะชอบใจ ถ่ายคลิปกันสนุกสนาน จิตใจพวกมึงทำด้วยอะไรวะเนี่ย นี่มันฆาตกรรมทางอ้อมชัดๆ ยังไม่พอครับ ความเลวมันไม่มีลิมิตจริง ๆ พวกมันตัดผมน้องหุยจุน แล้วเอาเศษผมยัดใส่ขวดน้ำบังคับให้น้องกินเข้าไป คุณพระแค่คิดภาพตามก็อยากจะอ้วกแล้ว น้องสำลักหน้าดำหน้าแดง ร้องขอชีวิตก็ไม่ฟัง นี่ไม่ใช่การเล่นสนุกของเด็กแล้วครับ นี่มันคืออาชญากรรมที่ผู้ใหญ่บางคนยังไม่กล้าทำเลย ฉากนี้บีบหัวใจสุดๆ พวกมันบังคับให้น้องเดินบนหลังคากระจกเราๆ โดยขู่จะฆ่านกของน้องถ้าน้องไม่ทำ หุยจุนรักสัตว์มากเลยยอมเสี่ยงตาย ก้าวขาไปทีละก้าว ครอบครับ เสียงกระจกลั่นทุกจังหวะการเดิน คนดูอย่างเรานี่กำพระแน่นเลยครับ คือรู้ทั้งรู้ว่ากระจกมันรับน้ำหนักไม่ไหว แต่พวกมันก็ยังจะให้เดิน อีถงเห็นเพื่อนโดนแกล้ง ทนไม่ไหวคว้ากรรไกรจะวิ่งไปช่วย นี่แหละเพื่อนแท้ แต่มนุษย์ป้าลี่หาของเราดันมาขวางไว้ครับนางลากลูกตัวเองกลับบอก อย่าไปยุ่งกับเขา เดี๋ยวเราจะซวย โถป้า การที่ป้าเลือกจะเพิกเฉยในวันนั้น มันคือการเซ็นใบมรณะให้หุยจุน และเปลี่ยนชะตาชีวิตของทุกคนไปตลอดกาล และแล้วฝันร้ายก็เป็นจริง แพลงหุยจุนร่วงลงมากระแทกพื้น ตุบเดียวจบ น้องแน่นนิ่งไปเลยครับ เลือดไหลนองเต็มพื้น ไอ้พวกแก๊งนรกเห็นท่าไม่ดี วิ่งป่าราบหายหัวไปหมด ทิ้งเพื่อนให้นอนตายอย่างเดียวดาย นี่คือจุดกำเนิดของปีศาจใจฝูครับ เพราะพ่อมาเห็นภาพนี้ที่หลัง หัวใจมันแตกสลายจนกู่ไม่กลับแล้ว กลับมาที่ปัจจุบัน ใจฝูเก็บกวาดเด็กเปรตไปหมดแล้ว เหลือเป้าหมายสุดท้าย ครูฟางตาแก่คนนี้แหละครับที่เห็นเหตุการณ์ทุกอย่าง แต่เลือกที่จะเงียบ เพราะกลัวเสียชื่อเสียงโรงเรียน ใจฝูง้างค้อนเตรียมจะทุบกระบาลเพื่อถามหาความยุติธรรม มึงเงียบมานานแล้ว วันนี้มึงเงียบตลอดไปซะเถอะ แต่ช้าก่อนแมลลี่หาเปรตอันติพุ่งเข้ามาครับพวกฟาดใจฝูเต็มเหนียว ไม่ได้จะช่วยครูหรอกนะ แต่จะถามว่าลูกกูอยู่ไหน สองคนนี้สู้กันนัวเนีย คนหนึ่งสู้เพื่อลูกที่ตายไป อีกคนสู้เพื่อลูกที่หายไป มันคือสงครามของพ่อแม่ที่โคตรเดือด ไม่มีใครยอมใคร ใส่กันยับครับงานนี้ ใจฝูโชว์เหนือกว่า บีบลี่หาจนตัวลอย ป้าแกดิ้นพลาดพลาดหายใจไม่ออก แต่สิ่งที่ใจฝูกระซิบมันเจ็บปวดยิ่งกว่า ลูกแกน่ะเหรอ ก็อยู่ใต้ต้นส้มจี๊ดที่แกรัดน้ำทุกวันไง เฮ้ย ประโยคนี้มันหมายความว่าไง ลูกตายแล้ว หรือใจฝูรู้อะไรเกี่ยวกับความลับใต้ต้นไม้นั่น คำพูดนี้ทำเอาลี่หาตาเหลือกเลยครับ ใจฟูไม่อยากเสียเวลาฆ่าป้า ทิ้งป้าให้นอนกองแล้วลากครูฟางขึ้นรถหนีไป ป้าสวีรีบวิ่งมาดู ลี่หา หาตื่นสิ ลี่หาฟื้นขึ้นมาแบบสะบักสะบอม แต่แววตาคือพร้อมฆ่าคนแล้วครับ นางไม่รอตำรวจไม่รอใครทั้งนั้น นางจะตามไปล่ามันด้วยตัวเอง วินาทีนี้ใครขวางแม่แม่ชนแหลก เข้าสู่ฉาก Fast and Furious เวอร์ชันมนุษย์ป้า ลีหาเหยียบมิดไมไล่กวดรถใจฟู ถนนก็ลื่นฝนก็ตกแต่แม่ไม่สน เอียด เสียงเบรกดังสนั่น ปาดซ้ายแซงขวา เบียดรถใจฝูจนไฟแลบ ป้าสวีที่นั่งมาด้วยกรีดจนเสียงแหบ จอดเธอลี่หา ป้ากลัวแล้ว แต่ลี่หาหูดับไปแล้วครับ เป้าหมายมีอย่างเดียว หยุดรถคันหน้าให้ได้ แม้จะต้องตายกันไปข้างหนึ่ง โอ้โห สภาพรถคือยับเยินดูไม่ได้ แต่ป้าลีหาแกอึดถึกทนยิ่งกว่าแมลงสาบ แกคลานออกมาพร้อมเศษกระจก พุ่งเข้าใส่ใจฟูแบบไม่รีรอ ไม่ได้จะปฐมพยาบาลนะ แต่แกเอากระจกแทงปาก ง้างปากถามหาลูก ภาพนี้คือสยองมากครับ เลือดสาดเต็มหน้า ความเป็นแม่ทำให้คนเรากลายเป็นปีศาจได้จริง ๆ จังหวะนี้ป้าไม่สนแล้วว่าใครจะตาย ขอแค่รู้ที่อยู่ลูกก็พอ ดูความกวนตีนของใจฟูครับ ขนาดจะตายยังไม่ไหวปั่นประสาท ถ่มน้ำลายใส่หน้าแม่ แล้วทิ้งบอมด้วยประโยคเด็ด ลูกแกเป็นอิสระแล้ว ประโยคนี้มันตีความได้ล้านแปดครับ อิสระคือหนีไปได้ หรืออิสระคือตายไปแล้ว ลี่หาได้ยินแบบนี้สติหลุดเลยครับ แต่ยังไม่ทันทำอะไรต่อ ก็โดนถีบกระเด็นออกมาซะก่อน ตำรวจมาปิดล้อมพื้นที่ พี่ไต่ตะโกนหยุดนะเว้ย แต่ใจฝูแกไม่มีอะไรจะเสียแล้วครับ พยายามจะขับรถพุ่งชนตำรวจ เป็นการทำ suicide by cop ชัดๆ พี่ไต่เลยจัดให้ ปั้ง นัดเดียวจอด ปิดตำนานฆาตกรเสื้อกันฝน แต่ประเด็นคือพี่แกตายไปพร้อมความลับครับ แล้วตกลงน้องอีถงอยู่ไหน งานนี้ตำรวจต้องมานั่งแกะรอยต่อเอง ปวดหัวตึ๊บ คดีฆาตกรจบ แต่คดีคนหายยังไม่จบ พี่ไต่ยอดนักสืบเริ่มได้กลิ่นตุๆจากไดอารี่ของลี่หา สามีที่แสนดีที่ป้าแกเพ้อถึงเนี่ย ไม่เคยโผล่หัวมาเลยหลายปี แถมมือถือผัวดันมาอยู่ในห้องเมีย มันแปลกไหมล่ะครับ พี่ไต่ฟันธงเลยว่า อีผัวนี่แหละตัวแปรสำคัญ ว่าแล้วก็สั่งลูกน้องไปขุดคุ้ยหลังบ้านป้าแกด่วนๆ และแล้วแจ็คพอตก็แตกที่ดาดฟ้า ตำรวจขุดดินใต้ต้นส้มจี๊ดที่ลี่หารดน้ำพรวนดินทุกวัน กึก เจอกระดูกคนครับพี่น้อง สรุปว่าไอ้ส้มลูกดกๆที่แกเอาไปแจกชาวบ้านเนี่ย มันได้รับปุ๋ยชั้นดีจากศพผัวแกเอง โอ้ยขนลุก นี่มันหนังฆาตกรรมซ้อนฆาตกรรมชัดๆปลีหาแกซ้อนศพผัวไว้ใต้จมูกทุกคนมาเป็นปีๆ ใจคอทำด้วยอะไรครับเนี่ย ความจริงเปิดเผยแล้วมันโหดร้ายกว่าที่คิด ย้อนกลับไปตอนอี้ถงเก้าขวบ ไอ้พ่อเลี้ยงนรกแตกคนนี้มันกลับมาบ้าน แล้วทำไม่ดีไม่ร้ายลูกเลี้ยงตัวเองครับ ฉากนี้ดูแล้วกำหมัดแน่นเลย เด็กตัวแค่นั้นต้องมาเจอเรื่องเลวร้ายแบบนี้ นี่คือสาเหตุที่แท้จริงว่าทำไมครอบครัวนี้ถึงพังพินาศ ไม่ใช่เพราะความจน แต่เพราะความชั่วของคนในบ้านนี่แหละ ลี่หากลับมาถึงบ้าน ภาพที่เห็นคือ ผัวนอนจมกองเลือด ส่วนลูกสาวนั่งตัวสั่นถือกรรไกรเปื้อนเลือดอยู่ ใช่ครับ น้องอี้ถงเป็นคนฆ่า แต่เป็นการฆ่าเพื่อป้องกันตัว ลี่หาเห็นสภาพลูกก็รู้ทันทีว่าเกิดอะไรขึ้น วินาทีนั้นความเป็นแม่มันสั่งการทันที ลูกฉันต้องไม่ติดคุก ลูกฉันต้องไม่มีประวัติ ปฏิบัติการอำพรางศพจึงเริ่มขึ้น กลับมาที่ปัจจุบัน ลี่หานร้องไห้แทบขาดใจ กราบเท้าพี่ไต่ ฉันทำเอง จับฉันไปเลย อย่ามายุ่งกับลูกฉัน โอ้โห ฉากนี้ใครไม่ร้องไห้นี่ใจแข็งมาก แม่ยอมติดคุกตลอดชีวิต ยอมเป็นฆาตกรในสายตาคนทั้งโลก เพื่อแลกกับอนาคตที่ขาวสะอาดของลูก แม้ลูกจะมือเปื้อนเลือด แต่แม่จะขอเป็นคนล้างมันออกเอง ซึ้งกินใจสุดๆครับ และนี่คือพีคในพีคของจริง สรุปแล้วน้องอี้ถงไม่ได้โดนจับตัวไปครับ แต่น้องเป็นคนเดินไปหาใจฝูเอง น้องเป็นคนเอาคลิปหลักฐานไปให้พ่อพี่จุนดู เพื่อยืมมือพ่อฆ่าพวกแก๊งบูลลี่ oh my god น้องไม่ใช่เหยื่อที่อ่อนแอ แต่น้องคือ mastermind ผู้วางแผนทั้งหมด ความเงียบของน้องคือความเงียบที่ดังที่สุดและน่ากลัวที่สุดจริง ๆ บทสรุปสุดท้าย พี่ไต่เลือกที่จะทำลายหลักฐานครับ แกยอมทิ้งจรรยาบรรณเพื่อปกป้องอนาคตเด็กคนหนึ่งปล่อยให้อี้ถงหนีไป ตัดภาพมาที่น้องอี้ถงบนรถบรรทุก แววตาน้องเปลี่ยนไปแล้วครับ มันคือแววตาผู้รอดชีวิต นกพิราบขาวบินผ่านหัวไป เหมือนวิญญาณเพื่อนรักมาส่งลา จบแบบให้เราไปคิดต่อเองว่า ความยุติธรรมที่แท้จริง มันหน้าตาเป็นยังไง สุดยอด